การรวมพลังเพื่อประชาธิปไตย เส้นทางที่ท้าทายสู่อนาคตของประเทศไทย เมื่อพูดถึงการเมืองไทยหลายคนคงคุ้นเคยกับความขัดแย้งระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยและฝ่ายอนุรักษ์นิยม ซึ่งเป็นเหมือนสงครามเย็นที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน แต่แล้วเมื่อพรรคเพื่อไทยตัดสินใจสร้างสะพานเชื่อมไปยังอีกฝั่งเกิดอะไรขึ้น จากกรณีที่นายก่อแก้วพิกุลทองสสพรรคเพื่อไทยออกมาแสดงความคิดเห็นถึงการที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้บริหารพรรคเข้าอวยพรวันเกิดนายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยสิ่งนี้ได้จุดประกายการถกเถียงอย่างกว้างขวาง ทำไมการสร้างไมตรีกับศัตรูจึงสำคัญ นายก่อแก้วได้ชี้ให้เห็นว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทยยังไม่เคยเข้าใกล้คำว่าสำเร็จอย่างแท้จริงฝ่ายอนุรักษ์นิยมยังคงมีอำนาจเหนือกว่าในหลายๆด้านและมักจะใช้อำนาจนั้นเพื่อขัดขวางการเติบโตของประชาธิปไตยเสมอมา ย้อนรอยความขัดแย้ง บทเรียนจากอดีต ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเราได้เห็นวิธีการต่างๆที่ถูกนำมาใช้เพื่อจัดการฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหารการยุบพรรคการดำเนินคดีกับนักการเมืองการใช้สื่อเพื่อโจมตีและการใช้เงินเพื่อซื้อตัวแกนนำสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของสถานการณ์ทางการเมืองไทย การสร้างพันธมิตรหนทางสู่ชัยชนะ นายก่อแก้วมองว่าเพื่อให้ประชาธิปไตยเข้มแข็งขึ้นฝ่ายต่างๆควรทำงานร่วมกันและมองข้ามความแตกต่างทางความคิดการดึงดูดคนกลางๆและผู้ที่เคยอยู่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมให้หันมาสนับสนุนประชาธิปไตยมากขึ้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าการผลักไสให้พวกเขาไปอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ การที่พรรคเพื่อไทยแสดงความยินดีในวันเกิดนายสนธิลิ้มทองกุลซึ่งเคยเป็นแกนนำในการประท้วงที่นำไปสู่การรัฐประหารในปี 2549 อาจเป็นเรื่องที่หลายคนรับไม่ได้ คำถามที่ชวนคิด แต่คำถามสำคัญคือการสร้างไมตรีกับศัตรูเช่นนี้จะเป็นผลดีต่อฝ่ายประชาธิปไตยหรือไม่การดึงคนที่เคยเป็นศัตรูให้มาสนับสนุนประชาธิปไตยมากขึ้นอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศไทย แล้วคุณล่ะคุณคิดอย่างไรกับการกระทำเช่นนี้คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการสร้างพันธมิตรกับศัตรูเป็นหนทางสู่ประชาธิปไตยที่เข้มแข็งขึ้นมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย